ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระกริ่งยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ได้รับการยอมรับจากนักนิยมสะสมพระเครื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบัน พระกริ่งอันเป็นนามเรียกพระหล่อโลหะที่เขย่าแล้วมีเสียงดัง ซึ่งปัจจุบันพบเห็นบูชากันได้ไม่ยากนัก แต่สำหรับประวัติการสร้างพระกริ่งนั้น ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้มีประวัติการสร้างพระกริ่งมายาวนานพอสมควร และพระกริ่งอันลือชื่อของประเทศไทยนั้น จากจุดกำเนิดแห่งเดียวและได้แยกแตกสายออกไป สร้างพระกริ่งกันหลายวัดหลายสำนัก ที่โด่งดังก็คือสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร สำนักวัดจักรวรรดิราชาวาสหรือวัดสามปื้ม สำนักวัดสุทัศน์เทพวราราม รูปแบบองค์พระกริ่งมาตรฐานมีพุทธลักษณะประทับนั่งบนกลีบบัวคว่ำบัวหงายปางมารวิชัย เพียงแต่บนพระหัตถ์ซ้ายจะปรากฏหม้อยาบ้างวัชระบ้าง ซึ่งองค์พระกริ่งนี้ได้ถูกจำลองจากพระไภษัชคุรุเป็นพระพุทธเจ้าปางหนึ่งของลัทธิมหายาน ซึ่งหมายความว่าทรงเป็นครูในด้านเภสัชคือการรักษาพยาบาล ทั้งนี้นิกายมหายานได้เผยแพร่สู่ดินแดนทิเบต จีนและกัมพูชา จึงมีคติสร้างพระกริ่งเพื่อทำการสักการะบูชานั่นเอง และนี่ก็คือ9อันดับพระกริ่งยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ได้รับการยอมรับจากนักนิยมสะสมพระเครื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในชุดที่4อันดับที่ 9 พระกริ่งเชียงรุ้งรุ่นแรกหลวงปู่เมาพลวริโยวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 หลวงปู่เมาพลวริโยวัดสี่เหลี่ยมอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่จัดอยู่ในชั้นแนวหน้าของพระคณาจารย์เรืองวิทยาคมทั้งหลาย ของดีแต่ละชนิดที่ท่านสร้างขึ้นแจกจ่ายให้แก่ศิษยานุศิษย์ ปรากฏคุณวิเศษนานาประการจนเป็นที่นิยมเสาะแสวงหา ของนักสะสมพระเครื่องทั่วๆไป ท่านยังเป็นพระเถระที่สาธุชนโดยทั่วไปให้ความเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง ด้วยจริยาวัตรที่หมดจดงดงามไม่บกพร่องด่างพร้อยแต่ประการใด อีกทั้งเป็นพระเถระที่มีความเชี่ยวชาญในวิทยาคมและเคร่งครัดในการวิปัสสนากรรมฐานที่สูงยิ่งอีกรูปหนึ่ง แม้ในช่วงที่ท่านมีอายุครบ100 ปีแต่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์เดินเหินได้คล่องแคล่วไม่แพ้คนหนุ่มสาวเลยนับว่าท่านเป็นพระเถระที่มีอายุยืนและมีวาสนามากอีกองค์หนึ่ง พระกริ่งเชียงรุ้งของหลวงปู่เมาพลวิริโยวัดสี่เหลี่ยมรุ่นแรก ปี 2515 นี้ ท่านสร้างแบบหล่อโบราณเพื่อแจกทหารตำรวจและคนสำคัญในสมัยนั้น สร้างพร้อมหนุมาน พร้อมกับกิ่งเชียงรุ้งขนาด 5 นิ้ว ซึ่งมีจำนวนไม่มากนัก เป็นพระยุคต้นที่หลวงปู่เมาที่ท่านทำให้ โดยลูกศิษย์และมีชนวนของพระกิ่งวัดสุทัศน์ผสมอยู่ด้วย ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งเชียงรุ้งรุ่นแรกหลวงปู่เมาพลวิริโยวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์ปี 2515 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 8 พระกริ่งดีดน้ำมนต์วัดวังกระโจม จังหวัดนครนายก พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2513 พระกริ่งดีดน้ำมนต์วัดวังกระโจม ปี 2513 นี้ ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทราวาส ได้ทำการปลูกเสก รุ่นนี้ทำพิธีที่หน้าโบสถ์วัดเทพศิรินทราวาส โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรซึ่งยศในขณะนั้น ได้ขอพระราชทานอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเททองพระพุทธรูป ณ ประรำพิธีมณฑลวัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2508 พร้อมทั้งทรงเจิมพระสุรายเบิกพระเนตรและพระราชทานนามว่าพระพุทธมงคลนายก และได้อัญเชิญมาประดิษฐานณพระอุโบสถวัดวังกระโจม เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2508 ทางวัดจึงได้จัดสร้างพระพุทธรูปบูชาแบบเชียงแสน ขนาด 9 นิ้วและ 5 นิ้ว พร้อมทั้งพระเครื่องต่างๆ โดยมีท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิต พระหลักยอดนิยมอีกชุดหนึ่งที่จัดสร้างในชุดวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตแห่งวัดเทพศิรินทาวาส ที่สร้างโดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพล ซึ่งท่านเป็นคนนครนายกโดยกำเนิด ซึ่งมีจำนวนการสร้างไม่เกิน 1,000 องค์เท่านั้น โดยท่านเจ้าคุณนอได้เมตตาอธิษฐานจิตให้เช่นเดียวกับวัตถุมงคลหลายๆแบบที่ท่าน ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งดีดน้ำมนต์ เจ้าคุณนอปลุกเสกวัดวังกระโจมจังหวัดนครนายก ปี 2513 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 พระกริ่งอรหันต์วัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2496 พระกริ่งอรหันต์วัดราชาธิวาสสามเสนกรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดสร้างโดยพระศาสนโสพลหรือปอด อัฐการี จัดสร้างเป็นเนื้อโลหะที่นำมาสร้างพระกิ่ง นำมาจากพระพุทธรูปบูชาสมัยเชียงแสนจากกรุต่างๆในภาคเหนือที่ชำรุดแตกหักเป็นจำนวนมากแล้วนำมาหลอมเป็นเนื้อชนวนหลักพร้อมทั้งทองพันปีของหลวงพ่อโอภาสี นอกจากนี้ยังมีแผ่นทองแผ่นเงินจานอักขระถูกต้องตามตำราดั้งเดิมทุกประการประกอบพิธีเททองณพระอุโบสถวัดราชาธิวาสสร้างตามตำราและพิธีการของการหล่อพระกิ่งทุกประการ รูปแบบของพระกิ่งถอดพิมพ์จากพระกริ่งปวเรศ องค์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดบวรนิเวศมาเป็นต้นแบบเนื่องจากฝีมือช่างในสมัยนั้นถอดแบบออกมาไม่ค่อยละเอียดปาณีตจึงทำให้พระกริ่งอรหังวัดราชาธิวาสไม่ค่อยคมชัดสวยงามเท่าที่ควร จำนวนการสร้างประมาณ800องค์พิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดราชาธิวาสโดยมีคณาจารย์ชื่อดังหลายท่านนั่งปกปลูกเสกตลอดวันตลอดคืนในครั้งนั้นทางวัดได้นำออกให้บูชา องค์ละ 1,000 บาทซึ่งสมัยนั้นนับว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากการเททองหล่อพระกริ่งอรหังวัดราชาธิวาสเป็นการเทแบบหล่อตันทั้งองค์แล้วนำมาเจาะรูด้วยสว่านใต้ฐานบรรจุเม็ดกริ่งภายหลัง อุดรูด้วยทองชนวนพร้อมกับต่อโค้ดกำกับอรหัง เป็นอักขระขอมแบบตัวบรรจง เส้นตัวตอกจะลึกคมชัดเนื้อของพระกริ่งอรหังวัดราชาธิวาสนี้จะออกไปทางเนื้อสำริดคล้ายกับพระบูชาเชียงแสนสิงห์สามนั่นเองส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งอรหัง วัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานครปี 2496 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 พระกริ่งใหญ่สมเด็จพุทธาจารย์โสมวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2496 สมเด็จพุทธาจารย์โสม ฉันนมหาเถระ อดีตอธิบดีสงฆ์องค์ที่ 5 ของวัดสุทัศน์เทพวราราม ต่อจากสมเด็จพระสังฆราชแพร ปกครองวัดสุทัศน์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2489 ถึงพ.ศ. 2505 สิริรวม 16 ปี ท่านได้สร้างพระกริ่งไว้เพียงรุ่นเดียวในพิธีเสาห้าขึ้น5ค่ำเดือน 5 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 เมษายน ปี 2496 พระกริ่งรุ่นนี้น่าบูชามากใช้แทนพระกริ่งรุ่นที่แพงๆของวัดสุทัศน์ได้เลย สมเด็จพระราชาคณะและพระคณาจารย์ที่รับอาราธนามาเจริญพุทธมนต์และนั่งบริกรรมปลุกเสกก็มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นสมเด็จพุทธาจารย์นวมวัดอนงคาราม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงปู่ใจวัดเสด็จเป็นต้น ซึ่งปัจจุบันนี้พระเครื่องของพระคณาจารย์แต่ละท่าน มีราคาหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านไปแล้ว พระกริ่งสายวัดสุทัศน์บางรุ่นของท่านเจ้าคุณศรีสน หรือสมเด็จพระสังฆราชแพรยังมีโอกาสพบเห็นถึงแม้มีการจัดสร้างน้อย แต่ก็มีการจัดสร้างหลายครั้งหลายรุ่น แต่พระกริ่งของสมเด็จพุทธาจารย์โสม มีเงินก็ใช่ว่าจะหาได้ มีการสร้างเพียงแค่รุ่นเดียวและครั้งเดียว จำนวนการสร้างแค่108 องค์เท่านั้น พระรุ่นนี้จัดสร้างมี2พิมพ์คือพิมพ์ใหญ่ และพิมพ์เล็กที่เรียกกันว่าพระกิ่งกีนเล็ก ซึ่งทั้งสองพิมพ์รวมกันทั้งหมดแค่108 องค์เป็นการสร้างเพียงรุ่นเดียวและครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนราคาเช่าหา สำหรับพระกิ่งใหญ่สมเด็จพุทธาจารย์โสมวัดสุทัศน์ปี 2496 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 พระกริ่งประภามณฑลพระครูศิลปัญญา หรือหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพลัง จังหวัดนนทบุรี พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2485 พระกริ่งประภามณฑลนี้คาดว่าคงเทหล่อในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2485 ถึง 2490 โดยดัดแปลงแบบพิมพ์มาจากพระกริ่งประภามณฑลของท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันมาก จุดแตกต่างระหว่างพระกริ่งประภามณฑลเจ้าคุณศรีและพระกริ่งประภามณฑลของหลวงพ่อแฉ่ง ที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือพระพักตร์ในพระกริ่งของประภามณฑลหลวงพ่อแฉ่งจะมีพระพักตร์รูปไข่ยาวกว่าของพระกริ่งประภามณฑลของท่านเจ้าคุณศรี ซึ่งพระพักตร์จะมีลักษณะเป็นผลมะตูม ตลอดจนฐานบัวของพระกริ่งประภามณฑลของท่านเจ้าคุณศรีจะมีบัวแค่เกล็ดกลีบแต่พระกริ่งประภามณฑลของหลวงพ่อแฉ่งมีถึง9กลีบ และรูปทรงของกลีบบัวก็แตกต่างกัน สังเกตเห็นได้ชัด การบรรจุเม็ดกริ่งเช่นเดียวกับพระกริ่งประภามณฑลของท่านเจ้าคุณศรีคือเทแบบกริ่งในตัว อุดเม็ดกริ่งบริเวณฐานด้านหลัง2รูใต้ฐานเรียบ วรรณะ เป็นเนื้อเหลืองปนขาวไม่กลับดำ จำนวนการสร้างสันนิษฐานว่าอยู่ในราว1 ถึง 200 องค์ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งประภามณฑลพระครูศิลปัญญาหรือหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพลัง จังหวัดนนทบุรีปี 2485 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 พระกริ่งเทพโมลีเจ้าคุณวิเชียรวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2483 พระกริ่งเทพโมลีเจ้าคุณวิเชียรวัดสุทัศน์ ปี 2483 นี้ โดยท่านได้ขออนุญาตสมเด็จพระสังฆราชแพรจัดสร้างพระกริ่งและร่วมพิธีเดียวกันกับพระกริ่งรุ่นฉลองพระชน7รอบ เจ้าคุณวิเชียรมีความสนิทสนมกับท่านเจ้าคุณศรีสนของวัดสุทัศน์ และได้รับความร่วมมือและช่วยเหลือจากท่านเจ้าคุณศรีสน รับเป็นแม่งานในการสร้าง การลงอักขระเลขยันต์108กับ นับปฐมัง14นะและการผสมเนื้อทองซึ่งเป็นหน้าที่ของท่านเจ้าคุณศรีสน จากการบอกเล่าของคุณนิรันดร์แดงวิจิตรหรืออาจารย์หนูที่นักเลงพระสายพระกิ่งรู้จักท่านดีโดยท่านอาจารย์หนูเล่าว่าการสร้างพระกิ่งของท่านเจ้าคุณวิเชียรนั้น ได้ชนวนพระกิ่งเก่าของท่านสมเด็จพระสังฆราชแพร จำนวนมากสามารถสร้างได้ถึง108องค์ ซึ่งวรรณะจะออกเหลืองอมขาวเรียกกันว่าสำริดโชค ซึ่งพุทธคุณดีทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกิ่งเทพโมลีเจ้าคุณวิเชียรวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานครปี 2483 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 พระกริ่งแก่กรรมการพระครูกึ๋นวัดดอน กรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2480 เมื่อปีพ.ศ. 2480 ท่านพระครูกึ๋นเจ้าอาวาสวัดดอนยานาวา ท่านเคยเป็นทหารมาก่อนจึงมีความปรารถนาที่จะช่วยประเทศชาติตามวิสัยสมณเพศที่พึงกระทำได้ จึงปรารภที่จะสร้างพระกริ่งประภามณฑลขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและลูกบ้านทวายซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านในเขตยานาวาที่ไปออกสนามรบ ท่านจึงเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เทพวราราม เพื่อทูลขออนุญาตจัดสร้างและอาราธนาท่านทรงเป็นประธานจุดเทียนชัยและกำกับการบวงสรวงจนเสร็จพิธี ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรทรงประทานอนุญาตให้จัดสร้าง พร้อมมอบแผ่นทองลงอักขระและชนวนพระกริ่งรุ่นเก่าๆที่สะสมไว้เพื่อใช้เป็นชนวนในการหล่ออีกด้วย พิธีเททองและพุทธาภิเษกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยในขณะทำพิธีได้เกิดปรากฏการอัศจรรย์ขึ้นถึง2 ครั้ง ครั้งแรกท้องฟ้าที่สว่างไสวอยู่กับมืดครึ้มลงและเกิด อสุนิบาตผ่าลงกลางปริมณฑลพิธี แต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้รับอันตรายเลย ครั้งที่สองขณะที่สมเด็จพระสังฆราชแพรทรงจับสายสิญจน์ในพิธีเททอง สายสิญจน์เส้นหนึ่งได้ถูกลมพัดตกลงไปในเบ้าเหนือโลหะที่กำลังร้อนแต่กลับไม่ไหม้ไฟ สมเด็จพระสังฆราชแพรจึงประทานนามพระกริ่งนี้ว่าพระกริ่งนิรันตราย แต่คนส่วนใหญ่มักเรียกพระกริ่งฟ้าผ่าตามเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น และเรียกติดปากกันมาจนถึงทุกวันนี้ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์แจกกรรมการซึ่งมีจำนวนการสร้าง 108 องค์เท่านั้น ส่วนราคาเช่าหา สำหรับพระกริ่งกรรมการพระครูกึ๋นวัดดอนกรุงเทพมหานคร ปี 2480 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่2พระกริ่งอาจารย์พา วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2475 พระอาจารย์พาวัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งท่านมีชื่อเสียงในความเป็นเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมสูงในยุคนั้น ต่างเป็นที่ยอมรับในความเก่งกาจและนับถือของพระเถราจารย์หลายๆท่าน แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ก็ยังทรงไว้วางใจท่าน เดิมทีพระอาจารย์พาเป็นคนสามพรานนครชัยศรีและเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ท่านไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง พิมพ์พระเป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยทีเดียว ลักษณะองค์พระประทับนั่งปาง สมาธิเพชร เนื้อพระเป็นเนื้อทองผสมออกเหลืองอมเขียว การจารอักขระเลขยันต์เป็นไปตามกรรมวิธีการสร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์ในสมัยนั้น แต่ที่ไม่เหมือนใครคือพิมพ์ของพระจะเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์พาเอง ที่สำคัญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วยังต้องเอาพิมพ์พระชัยวัฒน์ของพระอาจารย์พาไปสร้างเป็นพระเครื่องของท่านเช่นกัน ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งพระอาจารย์พาวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานครปี 2475 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 1 พระกริ่งตั๊กแตนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพมหานคร พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2469 พระกริ่งเขมรหน้าตั๊กแตนจัดเป็นพระกริ่งนอกอีกชนิดหนึ่งที่มีความนิยมเสาะหากันอย่างกว้างขวางและมีค่านิยมที่สูงมากถือกำเนิดมาจากประเทศเขมร ได้สร้างขึ้นตามตำรับไสยเวทอาคมขลังตามคติของศาสนาพราหมณ์ มีพุทธคุณโดดเด่นทางอิทธิฤทธิ์มหาอุดคงกระพันชาตรีซึ่งต่างไปจากการสร้างพระกริ่งจีนหรือพระกริ่งของไทย ที่หมายถึงพระไภสัชคุรุ พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานซึ่งอวตารลงมาโปรดสัตว์บรรเทาทุกข์แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ยากและความเจ็บไข้ได้ป่วยให้สัตว์โลกนั่นเอง กำเนิดของพระกริ่งในประเทศจีนและประเทศไทยและทิเบตจึงมีความแตกต่างกับพระกริ่งของเขมรที่เรียกกันว่าพระกริ่งตั๊กแตน ด้วยเหตุที่กล่าวมาการบรรจุเม็ดกริ่งของพระกริ่งตั๊กแตนจะแตกต่างจากพระกริ่งใหญ่ และพระกริ่งบาเกงคือใช้วิธีเทหล่อชนิดบรรจุเม็ดกริ่งในตัวซึ่งวิธีการนี้ถือเป็นต้นแบบของการหล่อพระกริ่งวัดสุทัศน์ในเวลาต่อมา กล่าวกันว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมีแรงบันดาลใจจากพระกริ่งตั๊กแตนของเขมรที่ใช้บูชาติดย่ามอยู่เป็นประจำจึงนำสายประคำที่มีลักษณะเป็นเม็ดตุ่มเป็นจุดเด่นของพระกริ่งตั๊กแตนมาใช้เป็นต้นแบบในการหล่อสร้างพระชัยวัดวัดหนัง ซึ่งเทหล่อแบบโบราณก้นอุดชันโรงเพื่อสมนาคุณผู้ร่วมทุนสร้างเขื่อนกั้นน้ำหน้าวัดในสมัยนั้นนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระกริ่งตั๊กแตนของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ปี 2469 นี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนี่ก็คือ 9 อันดับพระกริ่งยอดนิยม อันดับต้นๆของเมืองไทยที่ได้รับการยอมรับจากนักนิยมสะสมพระเครื่อง มาจากอดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่ 4 และพบกันใหม่ในชุดที่ 5 อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ